สวัสดีครับ สวัสดีครับ ดูทักษะพี่ป๋องนะครับผม วันนี้ ทักษะในการขโมยหญ้านะครับผม ดูนะครับผม ได้ไปละ ได้ไหม ได้ต้นหนึ่งนะครับผม โอ้ยเนาะ ได้ต้นหนึ่งนะครับ เดี๋ยว ก็ช่วงนี้พี่ป๋องอยู่บ้านยาวนะ เพราะว่า <laughs> ยังไม่ได้เอาไปนะครับผม ก็อยู่กับเจ้าลุงทอง เจ้าทองนี้ก็มาผูกข้างนอกก็เล่นโซ่นะครับ ดูรอยโซ่ตรงงานะครับผม ดำเมื่อมเลยนะครับผม กินดีนะครับลุงทอง ป๋องของเราก็เห็นน้องกิน เห็นหลานกินก็หิวนะครับผม ให้สักกำหนึ่ง ช่วงนี้หญ้าเราก็หมดนะครับผม เอ้า หญ้าก็หมด หมดสวน อุ้ย หมดสวนเลยนะครับ แล้วก็นี่ก็เป็นหญ้าซื้อนะครับ ก็หมดแล้ว ป๋องก็ยังอยู่บ้านอยู่นะครับ อาจจะอยู่ถึงให้พ้นช่วงตกมันนะครับ ช่วงที่ไหลนะครับ ช่วงไหลเขาเป็นช่วงต้นเดือนเนี่ยนะครับผม เพื่ออะไรไม่รู้ ทำมั่วนะครับ ทำมั่วเพื่อเขาไม่ไหลนะครับผม พอเราเพิ่งเด็กหัดเลี้ยงช้างนะครับ ยังไม่รู้ทักษะอะไรมากมายนะครับผม ก็ลองทำดูสุ่มสี่สุ่มห้าไปนะครับ เผื่อพี่ป๋องจะไม่ตกมันปีนี้นะครับ จะได้มีงานแห่เรื่อยๆนะครับผม ก็อยู่แบบอดๆอยากๆนะครับช่วงนี้ <laughs> อยู่ก็แบบพอมีพอกินนะ ไม่ถึงกับมีเยอะนะครับ ส่วนเจ้าทองก็ให้เยอะตลอดนะ เพราะว่าไม่รู้จักตกมันนะครับ รุ่นนั้น นู่น เจ้าทองก็ให้กินเต็มที่นะครับ แต่ก็ไม่อ้วนสักทีนะครับผม ส่วนพี่ป๋องนี่ก็ลดอาหารลงเยอะเลยนะครับผม ยอมรับตรงนี้เลยว่าลดลง ลดลงมากๆเลยนะครับผม จากให้ 100 เหลือ 30 นะครับผม แต่จริงๆพี่ป๋องก็ไม่มีงานนะครับ แต่ว่าเวลามีงานเข้ามาแล้ว เสียดายนะครับผม เสียดายงานนะครับเลย เสียดายงานก็ต้อง ทำไงก็ต้องหาวิธี เพื่อไม่ให้ตกมันครับ จริงๆก็น่าจะห้ามไม่ได้หรอกครับผม <laughs> แต่ก็ลองทำดูนะทำมั่วๆดูนะครับผม เพราะผมก็ไม่ได้เก่งกาจเรื่องช้างสักเท่าไหร่นะผม แค่ พอมีช้างให้เลี้ยงแค่นั้นเองนะครับผม เลี้ยงได้เพราะช้างตัวเองนะครับผม ก็เพิ่งมาเลี้ยงช้างจริงๆจังก็10 ปีเองนะครับผม ตอนเด็กก็เป็นแค่ อะไรนะ เลี้ยงเสาร์อาทิตย์ เลี้ยงก็ไม่ได้จริงจังเลยเท่าไหร่นะครับ เลี้ยงแค่เอาเงินนะครับ ไว้ ซื้อนู่นซื้อนี่ วันนี้พี่เอกสิทธิ์ก็มาอยู่บ้านแล้วนะครับผม มาอยู่บ้านละ ก็เพิ่งมาถึงเมื่อ ประมาณ ชั่วโมงที่แล้วนะผม1 ชั่วโมงที่แล้ว ผมก็ไม่ได้ไปนะครับ ผมไม่สบายนะผม ไม่สบายมา3 วันละ หักโหมเกินไปนะครับ หักโหม ช่วง ปีใหม่นะครับผม หักโหมเหล้านะครับผมไม่ใช่หักโหมการทำงานนะครับ <laughs> หักโหมดื่ม หักโหมอดหลับอดนอนนะครับผม ไม่รู้สู้เพื่ออะไรนะผม เจ้าทองด้านนนก็ ให้กินทั้งวันนะผม เวลาขับรถผ่านหมดก็จอดโยนให้ หมดก็จอดโยนให้นะครับ พี่ป๋องก็ยืนมองนะครับผม คือก็ให้ด้วยกันนั่นแหละครับ แต่ว่าพี่ป๋องให้นิดนึง ถุงทองให้เยอะนิดนึงนะครับผม ถุงทองจะให้เยอะกว่านะ เพื่อให้การเจริญเติบโตของเจ้าทอง สูงๆนะครับผม ส่วนพี่ป๋องขอโทษขออภัยด้วย ช่วงนี้ก็ ลดอาหารนิดนึงนะครับ ก็สงสารอยู่นะครับผม แต่จริงเขาก็อยู่ได้นะครับ ก็สงสารเจ้าป๋องอยู่นะครับ แต่ว่า ถ้าไม่มีเขาผมก็ไม่มีเงินนะครับผม <laughs> ถ้าไม่มีเขาผมก็ไม่มีอะไรมาซื้ออาหารให้เขานะครับผม ป๋องก็ ยังอ้วนอยู่นะครับดูจากด้านหลังยังอ้วนอยู่นะครับผม คนอื่นอาจจะมองว่าไม่อ้วนนะแต่ผมมองว่าอ้วนนะครับผม อ้วนคนอื่นกับอ้วนเราไม่เหมือนกันนะครับเหมือนกับว่า สวยเขาสวยเราไม่เหมือนกันนะครับอย่างนั้นแหละครับผม สวยคุณสวยผมไม่เหมือนกันนะครับผม ดูนะครับปึ๊บปึ๊บ ยืดละ จริงๆหญ้าอยู่กองอยู่ขนาดนี้พี่ป๋องถึงครับ ถ้าพี่ป๋องจะทำนะครับ แต่เมื่อกี้ยังเก่งๆผมอยู่นะครับ ผมยืนอยู่ใกล้ๆนะเลยไม่กล้าทำนะผม ก็เสียงอาจจะหายไปบ้างนะเพราะว่าผม เจ็บคอนะผม เจ็บคอจากที่นอนดึกตื่นเช้าแล้วก็ดื่มเยอะนะผม ป๋องเอ้า นี่เมื่อกี้ผมเข้ามาก็เยี่ยวแตกนะผม ก็ยังอาการยังโอเคอยู่นะผม ยังไม่ถือว่า ใกล้จะตกมัน แต่ปกติก็ ต้นเดือนนะประมาณเดือนที่แล้วก็วันที่8 มกรานะผม ปีที่แล้วนะผม ปีนี้ก็ไม่รู้ยังไงนะผม ก็ขอให้อย่าตกแล้วกันนะครับจะได้ อยู่ร่วมแข่งงานกันนะกับพี่ป๋องกับผมนะผม นะป๋องเนาะครับครับ เสียง เร็ว ส่วนเจ้าเด็กดื้อนั้นก็ไม่ต้องห่วงครับ กินหญ้าดีนะช่วงนี้ ไม่รู้เป็นอะไรกินหญ้าดีไฮว่าไงวัยรุ่นดูงานี่ครับผมเล่นโซ่ซะ งาดำหมดเลยนะผม <coughs> ส่วนโรงเจ้าทองที่ตะกลางอาจจะ <laughs> เราดูนะผมอาจจะเอามาทำบ้านผมนะผม ทำกระท่อมไว้เวลาไปนอนก็จะได้นอนนะผมไปดูนะครับ เพราะมัน หลายเดือนแล้วผมไม่ได้มีความคืบหน้าอะไรเลยนะครับผม ผมก็หมดแต่ยุ่งนะครับ ดูความสามารถของ ช้างไทยนะผม ไอเด็กดื้อ ดูเขา ธรรมดาที่ไหน ก็เจ้าทองในวัย 7 ขวบนะครับผม จริงๆก็เอาไว้บ้าน ดูไปแล้ว เพราะว่าเอาไปก็ เวลาช้างอยู่นั่นหมดผมก็เหงานะครับผม ไม่มีอะไรให้เล่นไม่มีอะไรให้ดูนะครับผม เจ้าทองอยู่นี่ผมก็มี ไว้ให้หยอกไว้ให้เล่นนะครับผม ดู โอเคนะครับคลิปนี้เราขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่นะครับคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ